วันนี้นะคะคุณพี่ท่านไหนกำลังมองหารถที่ใช้งานแบบอึดถึกทนนะคะ ไม่จุกจิกซ่อมอะไหล่หาง่ายนะคะ นอกใจแบรนด์นี้ไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็น Toyota Corolla Altis เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นโฉม Minor Change นะคะ ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า หรือจะเป็นในส่วนของโฉม New ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ขึ้นไปไฮบริดก็มีให้ได้ใช้ค่ะ เดี๋ยวทรายพาชม เดี๋ยวทรายพาเลือก ถูกใจคันไหนแคปรูปและแอดไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหา Toyota Corolla Altis เอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ แล้วก็เราอยู่ที่นี่ที่เดิมนะคะ ป้ายใหญ่ๆด้านบนนี่เลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ เราอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหา Toyota Corolla Altis เอาไว้ใช้งานอยู่ทรายพามาบุกคลังเลย คือเคยพาอัปเดตสต็อกกันมาแล้วล่ะ หลายๆ ครั้งเลยนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่รถเข้ารถออกเนี่ยเยอะมากนะคะ เลยต้องพาอัปเดตสต็อกกันสักหน่อยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโฉม Minor Change นี่เลยด้านหลังนี้นะคะเรียงพรึบสีบรอนซ์เงิน พี่ๆท่านไหนอยากได้สีบรอนซ์เงิน บอกเลยว่าคุณไม่ได้เลือกแค่ตัวรถอย่างเดียวนะ คุณสามารถเลือกตัวเลขป้ายทะเบียนได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อยากได้เลขไหนสเปคไหนประมาณไหนเลือกได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของโฉม New นะคะ ก็เลือกได้เช่นกัน ว่าจะเอาสีขาวหรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินดีมีให้เลือกนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของโฉมไฮบริดนะคะ ที่เป็นสีเทาฟ้า เราก็มีให้ได้เลือกเช่นเดียวกัน ถูกใจคันไหนสามารถแคปรูปแคปทะเบียนมาได้เลยนะคะ แล้วแอดไลน์มาหาทรายด้านล่างได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะอ่ะโอเค ในส่วนของคันแรกที่ทรายจะพาไปเจาะลึกนะคะ ความคุ้มค่าคุ้มราคา นี่เลยต้องเป็นคันนี้เลย คือราคาดีด้วย ฟังก์ชันครบด้วยครบแล้วคุณไม่ต้องเสียเงินไปติดเพิ่มเลยแม้แต่สักกระจุดเดียวนะคะ อย่างเช่นอ่ะไฟตัดหมอกคันนี้มีติดไปให้แล้ว ในส่วนของคันด้านข้างไม่มีไฟตัดหมอกนะจ๊ะ คันนี้ทรายคัดมาให้แล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด คันนี้อ่ะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี อัตราเร่งถือว่าดีมาก อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด กิโลลิตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ ตามที่ทรายแจ้งไปคันนี้ครบๆแล้วตัดหมอกมีติดไปให้นะคะ ตัวยางเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ล้อแม็กนะขอบ สิบหก เป็นลวดลายเขาเรียกว่าลายสี two-tone แบบนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นทรงเดิมโรงงานเลย คันนี้นะคะ slope สามเหลี่ยมตั้งแต่ตัวแก้มนะยาวไปจนถึงประตูหน้าประตูหลังนี่เลยนะคะ slope เป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันทั้งหมดนะคะ โครงสร้างเดิมๆคันนี้นะคะ ตัวฝากระโปรงไม่มีบุบ ลูบแล้วตรงนี้ ไม่มีความรู้สึกที่เป็นผิวเปลือกส้มเลยนะคะ คือตัวสีเนี่ยคือเป็นสีเดียวกันทั้งหมด เป็นพื้นผิวเดียวกัน คุณพี่ทรายรบกวน <laughs> มาลูบด้วยกัน มาเช็คมาชมมาทดลองขับด้วยกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองสำหรับคันนี้นะคะ ข้อดีที่คุณเลือกรถปี สองพันสิบแปด ไป คันนี้ได้เป็นกระจก acoustic glass แล้วนะคะ กระจกทั้งคันตั้งแต่บานหน้าบานซ้ายบานขวาด้านหลัง รอบคันเป็นกระจกแบบ acoustic glass คือคือเป็นกระจกสองชั้นนั่นเอง กระจกสองชั้นข้อดีของเขาก็คือ คันนี้นะคะเป็นกระจกสองชั้นที่ป้องกันเสียงจากภายนอกเข้ามาด้านในเนี่ยจะดีกว่าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เดิมศูนย์ยังเป็นกระจกชั้นเดียวอยู่ คันนี้เป็นกระจกสองชั้นแล้วนะคะอ่ะลืมแจ้งไปสำหรับคันนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับปี สิบแปด คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้น นี่เลย เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ไมล์น้อยมากนะคะ Engine Start มีไปให้ได้ใช้แล้ว คันนี้ได้เป็นกุญแจ Smart Keyless แล้วด้วยค่ะ Airbag มีทั้งหมด เจ็ด ใบ ความปลอดภัยนี่คือดีเยี่ยมเลยสำหรับรถที่ฟรีดาวน์แล้วผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามาก คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ พี่ๆเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะไม่ต้องกังวลเลย แถมยังมี warranty หลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ถูกใจคันนี้ add ไลน์มาได้เลย ที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด ในเรื่องความคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคันนี้ตัวรถอ่ะมันคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แหละนะคะ คุ้มค่าถัดไปสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนเป็น เอฟ ซี ทรายเพชรยนต์นะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้อยู่ ทุกคันที่ทรายพาชมวันนี้นะคะทรายแถมประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ไปเลยค่ะพี่ๆหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ เครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ ระบบ เอ บี เอส ระบบแอร์ต่างๆ คือมากกว่าเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ทรายก็เลยแจ้งไปสองหมวดหมู่หลัก แต่จริงๆมันอยู่มันมีอยู่ประมาณ แปด หมวดหมู่หลักนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทรายแถมประกันแบบซ่อมศูนย์ไปให้พี่ๆเลยค่ะ สามารถนำรถคันนี้นะคะ เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย ไม่เสียตังค์สักบาทเดียวแม้แต่การเช็คราคาค่าซ่อมนะคะ เรื่องอะไหล่ค่าลงค่าแรงต่างๆ ฟรีหมดเลยค่ะทรายแถมไปให้เลย หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะนำรถคันนี้เข้าไปเข้าศูนย์ได้เลย มูลค่าตัวประกันเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนะทรายแถมให้เลยนะคะ พี่ๆแบบฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพันหกร้อย บาทนะคะสำหรับคันนี้อ่ะโอเค ในส่วนของคันถัดไปนะคะ คันนี้สีเขาเรียกว่าเป็นสีเทาดำ คันนี้ติดจองแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปคันนู้นแล้วกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะเครื่อง หนึ่งจุดหก จี เช่นเดียวกัน รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้รถปีโอขออภัยรถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เช่นเดียวกัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ หกพันหกร้อย นะคะ คันนี้สีหายากมากๆ นานๆทีมีเข้ามานะคะ สีเทาดำ ทะเบียนนี้เลยแคปรูปนี้ไว้เลยนะ หนึ่งสามแปดสาม นะคะ เหมือนกันเหมือนกันนะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะ คันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ คุณพี่นะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงกระโปรงต่างๆนะรูปให้รูปให้ดู นี่เลย ตัวสีเงาๆเลยสีเมทัลลิกเดิมๆจากโรงงานจากศูนย์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงไม่มีร่องรอยของการบุบบุ๋มขูดขีด ตัวแก้มกันชนหน้าเป็นเรื่องเป็นราวเดียวกัน ไม่แยกย้าย ไม่แยกบ้านไม่แยกทางนะคะ คุณพี่นะคะ ไม่มีแบบว่าถอดกันชนหน้าออกไปทำสีแล้วเอามาประกอบใส่ไม่เรียบไม่เนียนอะไรแบบเนี้ยไม่มี ไฟหน้าสภาพสวยใสสวยเงาเลยนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ ยางดันลอปเหมือนเดิมนะคะ ได้เป็นยางดันลอปปีอะไรเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะอ่ะยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ นี่เลยนะ ยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ยาแนวสีเปลือกไข่ไก่ ยาแนวสีเปลือกไข่ไก่อ่ะถูกละนะคะ ยังมีให้เช็คแบบชัดๆเลย ถ้าสมมติคันนี้เคยมีการชนปึ้งนะคะ แล้วเขาออกทำสีทับ ไอตัวยาแนวสีเปลือกไข่ไก่ตรงนี้มันจะไม่อยู่แล้วนะคะ เหมือนเดิมปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปกระจกเป็นกระจกแบบ acoustic glass กระจกสองชั้นเหมือนเดิมนะคะ แน่นอนคันนี้ถ้าคุณได้เลือกเอาไปใช้ในครอบครัวนะคะ คุณไม่ได้ใช้แค่คนเดียว คุณสามารถส่งต่อให้ลูกให้หลานคุณได้ด้วยค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้เขาเคลมอยู่แล้วนะคะ ว่ารถวิ่งได้เป็นล้านกิโล เขาไม่ได้เคลมหรอกแต่การใช้งานจริงอ่ะมันใช่นะคะสำหรับพี่ๆแท็กซี่ก็แล้วกันขออนุญาตเปรียบเทียบพี่เขาใช้งานหนักนะคะพี่เขาใช้งานใช้รับคนต่างๆเนี่ยใช้ทำงานบางคนใช้เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะตัวรถเขายังวิ่งได้แบบเป็นปกติอยู่เลยนะคะแล้วก็วิ่งได้เป็นล้านกิโลด้วยพี่ๆท่านไหนอยากได้รถที่มันคุ้มค่าคุ้มราคานอกจากแบรนด์นี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะเหมือนเดิมใช้แถมประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิมนะคะมูลค่าประมาณเป็นหมื่นอะสำหรับตัวประกันคันนี้ประกันตัวนี้นะคะเอ่อเคลมประมาณแปดหมวดหมู่หลักนะคะแบบซ่อมศูนย์เลยด้วยนะคะถูกใจคันนี้ห้ามช้าเลยนะคะรีบมานะคะสนใจคันนี้นะคะแอดไลน์มาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด สีเทาดำนานๆทีมีเข้ามานะคะโอเคนะคะสำหรับสำหรับคันถัดไปนะคะขออนุญาตตัดนิดนึงเพราะว่าเเขาค่อนข้างที่อยู่ไกลกันมากสำหรับสีขาวคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะเครื่อง หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบเก้า นะคะปี สิบเก้า เลยคันนี้ไมล์อยู่ประมาณแสนปลาย หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะคะตัวเหมือนเดิมที่สายแจ้งไปสำหรับเลขไมล์คันนี้ไม่มีผลแน่นอนอยู่แล้วได้สีขาวสวยๆออร่าแบบนี้นะคะคุณพี่นะคะภายในอ่ะเหมือนเดิมนะคะภายในได้เป็นเบาะสี two-tone สีครีมตัดดำแบบนี้แอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะตัวแอร์เป็นแอร์ปรับ manual นะคะตัวจอวิทยุนะคะเป็นแบบว่าต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อ ยู เอส บี นะคะแล้วก็เล่นแผ่นทรงแผ่นเสียงได้นะคะลำโพง tweeter มีนะคะเรียบร้อยนะคะกระจก acoustic glass เหมือนเดิมแอร์แบ็กเจ็ดใบความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะคะได้รถสีขาวที่ก็นานๆทีมีเข้ามานะสำหรับสีขาวนะคะอยากได้คันนี้นะคะอ่ะเหมือนเดิมแคปรูป แล้วก็ส่งมาตามไลน์ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะห้องเก็บของนะคะก็ถือว่ากว้างขวางมากคุณสามารถที่จะเดินทางกันเป็นครอบครัวได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าตรงเนี้ยเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยได้เลยนะคะสำหรับอัลติสท้ายกว้างอยู่แล้วคือเขาเป็นเก๋งไซส์กลางที่เขาเรียกว่าคือเล็กกว่าแคมรี่แหละแต่ว่าเอ่อก็ใหญ่กว่า Vios ประมาณนี้นะคะเป็นเก๋งไซส์กลางที่สามารถเดินทางไปเป็นครอบครัวได้แล้วก็ฟรีดาวน์แล้วผ่อนเบามากๆเลยสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับสีขาวนะคะคันถัดไปนะคะสำหรับคันถัดไปขอเป็นในส่วนของ หนึ่งจุดหก จี ที่เป็นโฉม new บ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สิบเก้า แล้วคือคันสักครู่ก็เป็นปี สิบเก้า เนาะแต่คันนี้เป็น สิบเก้า ปลายปีสักประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาอะไรประมาณนี้เนาะ ปล่อยออกมาก็คือจะได้เป็นโฉมนี้แล้วนะคะนี่เลย ช่วงท้ายเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยนะคะสำหรับสีขาวโฉม new แล้วก็สีบรอนซ์โฉม new นะคะ ทั้ง สาม คันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะคะรถปี สองพันสิบเก้า ซึ่งปี สิบเก้า และปี ยี่สิบ ก็มีความต่างกันอีกแหละในเรื่องสีภายในต่างๆนะคะ เดี๋ยวทรายพาชมพาเปรียบเทียบเนาะสำหรับคันนี้คันแรกนะคะ สีขาวก่อนเลยนะ อ่ะมีจาก สิบเก้า ใช่แล้ว เดี๋ยวทรายจะพาไปดูปี ยี่สิบ ของอีกคันหนึ่งละกันสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุด หก จี รถปี สองพันสิบเก้า เอาสีขาวสวยมาก เหมือนเดิมนะคะ Altis เนี่ยบางท่านคือจะเข้าใจในอุดมคติของตนเองว่า Altis เนี่ยจะเป็นรถเก๋งของ ของผู้ใหญ่นิดนึงอะไรแบบเนี้ย แต่พอดูในส่วนของสีขาวคือเขาให้ความดูดี แล้วก็ดูทรงสปอร์ตดูวัยรุ่นมากๆเลยสำหรับตัวทรายเองนะชอบมากๆ แล้วก็เขาเอ่ออึดถึกทนนะคะ วัยรุ่นแบบเรานะคะ เงินเดือนเพิ่งจะเริ่มต้นเนี่ยทรายคิดว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ service เบามากๆเลย คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ กล้องท้ายมีแล้ว เซ็นเซอร์มีติดไปให้แล้วเรียบร้อย กล้องหน้าก็มีติดไปให้แล้วค่ะ คันนี้นะคะ ภายในจะได้เป็นคันนี้ล็อกแล้วไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวทรายพาดูปี สิบเก้า อีกคันหนึ่ง อุ้ยล็อกแล้วเหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวทราย insert ขึ้นให้ตึ้งประมาณนี้ภายในเขาจะเป็นสีนี้นะคะ ประมาณนี้สำหรับปี สิบเก้า ก็คือคันนี้มีเซ็นเซอร์แล้ว สี่ จุดกล้องถอยมีติดไปให้ครบๆเลยฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน กลางๆนะคะเรียกได้สีบรอนซ์เงินก็มีให้ได้เลือก สอง คันนะคะ มีหลายคันมาก หรือจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะพี่ๆนะคะไฮบริดปี สิบ ปี ยี่สิบ นะเอามีลูกค้าดูอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ insert ให้ปี ยี่สิบ ตึ้งประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นภายในสีดำล้วนนั่นเองนะคะ ถูกใจคันไหนอยากได้คันไหนก็สามารถที่จะ add ไลน์นะคะ มาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรทักมาพูดคุยกันก่อนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ การข้อมูลรถต่างๆ ไม่มั่นใจอยากได้ข้อมูล คือไม่มั่นใจว่าเออเราอยากได้รถเราอยากออกรถทั้งที่เนี่ย คือเราไม่รู้ว่าอะไรมันเหมาะกับเราช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทรายก็จะสอบถามว่าลูกค้าใช้งานประเภทไหน เครื่องยนต์แบบไหนเหมาะกับลูกค้านะคะ ฟังก์ชันแบบไหนเหมาะกับลูกค้าอะไรประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ